มีรายงานเมื่อปี 2555 ออกมานะคะว่ายอดจำหน่ายรถบิ๊กไบค์หรือว่ารถมอเตอร์ไบค์เฉพาะปีที่แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีมากถึงเกือบ 10,000 คัน ซึ่งต้องบอกว่าสถิตินี้เป็นสถิติที่มากมากขึ้นมากทีเดียวนะคะจากเมื่อปีก่อนหน้านั้น แล้วเขาก็มีการคาดการณ์กันด้วยนะคะว่าในปี 2556 ก็คือปีนี้แหละค่ะน่าจะมียอดจำหน่ายซุปเปอร์ไบค์หรือว่าบิ๊กไบค์เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 14,000 คัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเลยทีเดียว แต่เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะเรื่องราวของการทำการตลาดของรถบิ๊กไบค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของค่าย Ducati ค่ะที่เชื่อว่าน่าจะเป็นรถในฝันของคุณผู้ชายหลายๆคน เพราะว่าถ้าหากเราลองเปรียบเทียบดูแล้วเนี่ยรถ Ducati ของบิ๊กไบค์ก็เปรียบเสมือนรถเฟอร์รารี่ของค่ายรถยนต์นั่นเอง วันนี้ค่ะเราอยู่กับคุณกนกวรรณมณีแสงสาครนะคะเราจะมาพูดคุยเรื่องราวของการทำการตลาดของค่ายรถยนต์ Ducati กันในช่วงไม้เด็ดการตลาดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณปุ้ยแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อวานนี้ได้ข่าวว่าไปเป็นสาวซ้อนหลังรถจักรยานยนต์มา
ตรงนี้นึงต้องบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าบอกกับคุณปุ้ยด้วยหรือว่าคุณพัฒนะคะว่าเมื่อวานนี้ค่ะทอยเองนะคะก็ได้ไปคุยกับทางผู้บริหารนะคะของรถบิ๊กไบค์แบรนด์ดังนะคะจากอิตาลีอย่าง
ค่ะ ค่ะ
Ducati ค่ะก็ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าแบรนด์นี้เขาไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่าในเรื่องของตัวรถหรือว่าตัวแบรนด์นี้แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นที่ยอมรับมากๆในทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนในเรื่องของการตลาดของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาอีกเช่นกันเพราะว่าเขาเปิดมารวมถึงปีนี้เนี่ยก็นับได้ว่าเป็นปีที่
ค่ะ
10 แล้ว
ค่ะ
อาจจะเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยที่อยู่มายาวนานกว่าอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าในเรื่องของการทำตลาดในส่วนของ
ค่ะ
niche market ที่เป็นกลุ่มเฉพาะเนี่ย
ค่ะ
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยถ้าหากว่าเราดูถึงข้อมูลกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าในประเทศไทยไม่ได้มีเฉพาะ Ducati ที่เราอาจจะเคยได้ยินชื่อก็คือเป็นรถค่อนข้างหรูทีเดียวแหละสำหรับรถบิ๊กไบค์นอกจาก Ducati แล้วก็ยังมี Honda มี Kawasaki มี
ใช่
Yamaha
มี KTM ที่เป็นแบรนด์ดังจากออสเตรียด้วย
ใช่มีอีกหลาก หลายรุ่นเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาดูจุดเด่นของเจ้า Ducati เนี่ยว่าทำไมถึงได้เป็นที่สนอกสนใจและทำไมเจ้า Ducati นี้ถึงถูกเปรียบว่าเป็นเฟอร์รารี่ของรถจักรยานยนต์ เท่าที่คุณทอยได้สังเกตมาคิดว่า Ducati เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างคะ
คือต้องบอกค่ะว่าบิ๊กไบค์ของแบรนด์นี้นะคะเขาขึ้นชื่อในสำหรับสนามแข่งรถระดับโลกอยู่แล้วก็เป็นแบรนด์ดังๆที่เหล่านักแข่งมืออาชีพระดับโลกเนี่ยเขาเลือกใช้แล้วก็แบรนด์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าคือ
ค่ะ อืมค่ะ อือฮึ
เป็นสปอนเซอร์หรือว่าขับเคลื่อนที่แบบว่าในสนามแข่งระดับโลกเนี่ยมาหลายปีซ้อนหลายๆปีเลย
ค่ะ
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นสิงห์นักบิดอยากจะเป็นเหมือนแบบนักแข่งระดับโลกแล้วก็อยากจะมีไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากจะมีรถคู่ใจเก๋ๆเท่ๆแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
พูดถึงสมรรถนะของรถแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วดูจากรูปลักษณ์
ค่ะ
รูปทรงของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเน้นสีแดงเป็นหลัก
ก็ด้วยเพราะว่าตัวแบรนด์โลโก้เนี่ยก็จะเน้นเป็นสีแดงดิฉันก็ไม่พลาดค่ะเดี๋ยวคุณต้องไปรอชมนะคะว่าในส่วนของไม้เด็ดการตลาดในวันนี้ที่ทอยจอยนะคะนำมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับไม้เด็ดการตลาดในสัปดาห์นี้นะคะทอยจอยจะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูกันซิว่าการตลาดหรือว่ากลยุทธ์เคล็ดลับที่จะมัดใจลูกค้าของแบรนด์ดังอย่างDucatiนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับผู้บริหารนะคะที่นำเข้ารถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นะคะของแบรนด์Ducatiกันแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเขาจะต้องมาคุยกันแล้วนะคะว่าเขาจะมีไม้เด็ดการตลาดยังไงที่ทำให้แบรนด์นี้นะคะมัดใจเหล่าสิงห์นักบิดของไทยเรากันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เขาต้องถามพี่นัทด้วยค่ะว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเติบโตของแบรนด์Ducatiค่ะ
ครับก็ถ้าเทียบกับตั้งแต่เราเอาเข้ามาเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ 10 แล้วนะครับเราเอาเข้ามาตั้งแต่ปี 03 นะฮะปีแรกที่เราเอารถเข้ามาเนี่ยเราขายได้ 12 คัน นะครับจนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็มีการเติบโตขึ้นเยอะมากครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับผลตอบรับของปีที่แล้ว
ก็ถือว่าเกินความคาดหมายของที่เราคาดเอาไว้ครับ
พอจะกระซิบได้ไหมคะว่าอย่างปีแรกเนี่ยขายได้12คันและอย่างปีล่าสุดอย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ปีก่อนปีล่าสุดเนี่ยเราขายได้อยู่ที่380 คันปีที่แล้วก็เรียกว่าเกินความคาดหมายไปเยอะครับ
อะไรเป็นผลสำคัญที่ทำให้แบรนด์นี้ทำให้เหล่าสิงห์นักบิดเนี่ยต้องหันมาซื้อหรือว่าสนใจที่จะนำออกไปแบบขับขี่กันแบบเพลิดเพลินด้วย
ครับ อันนี้ในความคิดเห็นของผมนะครับแล้วก็เราดูจากตลาดที่เราทำมา10 ปีเนี่ย <coughs> อย่างแรกเลยตั้งแต่วันที่เราเอาแบรนด์ Ducati เข้ามาเนี่ยตัวแบรนด์ของเขาเป็น เรียกว่าเป็นยี่ห้อที่แข็งแรงนะครับแล้วก็นอกจากยี่ห้อที่แข็งแรงแล้วเนี่ยในเรื่องของไลฟ์สไตล์ในเรื่องของการดีไซน์ก็ยังมีในเรื่องของ trophy ที่เขาขึ้นโพเดียมมาเป็นร้อยๆครั้ง
แล้วอย่างแบรนด์Ducatiเนี่ยค่ะที่บอกว่าคือเป็นแบรนด์ที่แข็งแรงแล้วก็หลายๆคนในต่างประเทศเนี่ยจะรู้จักกันอยู่แล้วอย่างคนไทยล่ะคะหลายๆคนเนี่ยบางทีอาจจะไม่รู้จักแบรนด์นี้คือจะต้องมีการทำการตลาดยังไงหรือว่าทำให้ใครหลายๆคนรู้จักแบรนด์Ducatiขึ้นมากขึ้นยังไงบ้างคะ
ครับ สำหรับการทำการตลาดของเรานะครับสิ่งที่เราเน้นมากๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับบางคนเห็นรถ Ducati แล้วบอกเอ๊ะนี่มันรถแข่งหรือเปล่าต้องขี่แบบขี่เร็วหรือเปล่าบอกจริงๆแล้วไม่ใช่การขี่รถเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นการ enjoy กับเหมือน hobby อย่างหนึ่งนะครับผมจะเปรียบเทียบให้กับทางทีมงานฟังเสมอว่าเราทำตลาดเนี่ยเหมือนกับว่าแทนที่ลูกค้าจะไปขี่ม้า อันเนี้ยก็คล้ายๆกันแต่ว่าลูกค้าสามารถจะใช้ รถจักรยานยนต์ของเราเนี่ยไปเป็นยานพาหนะได้ด้วย
ปีที่แล้วเนี่ยค่ะมีการทำการตลาดยังไงหรือว่าทำให้คนรู้จักกับแบรนด์นี้หรือว่าหันมาสนใจขับขี่กับยานพาหนะอย่างบิ๊กไบค์อย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ครับอย่างแรกเลยนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วนะครับในเรื่องของตัวการขับขี่อย่างปลอดภัยปีที่แล้วเนี่ยเรามีการจัดเราเรียกว่า DRE Ducati Riding Experience ก็คือเป็นเรามี instructor ก็คือผู้สอนของเราเนี่ยไปศึกษาสิ่งที่ทาง Ducati อิตาลีที่สอนแล้วก็นำมาเรียกว่าถ่ายทอดความรู้ให้กับทางลูกค้ามาแชร์ประสบการณ์กันปีที่แล้วเราจัดถึง 6 ครั้งนะครับแล้วก็เราจะมีจัดทริปใหญ่ประจำปีเนี่ยปีละ1ครั้งเพื่อให้กลุ่มเรียกว่า Ducatista เนี่ยหรือคนขี่เนี่ยมีโอกาสได้ขี่ไปด้วยกันอย่างปีที่แล้วเราไปที่เขาใหญ่ ที่ มุติมายานะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยอย่างอันนี้จะเป็นในเรื่องของการขับขี่นะครับส่วนในเรื่องของการตลาดเนี่ยเราเข้าทั้งมอเตอร์โชว์แล้วก็มอเตอร์เอ็กซ์โปซึ่งก็จะได้ในเรื่องของ คนที่เดินเข้ามาเนี่ยก็จะมาเห็นแบรนด์ของเราก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋ออันนี้คือแบรนด์ Ducati เป็นแบบนี้นั่นเอง
ได้อัปเดตเรื่องราวในส่วนของการบริหารในแต่ละปีที่ผ่านมากันแล้ว ทางผู้บริหารของ Ducati ก็ยังบอกเราอีกด้วยค่ะว่า จริงๆแล้วทางบริษัทแม่จากอิตาลีไม่ค่อยอยากจะให้เปิดเผยข้อมูลตัวเลขสักเท่าไหร่นัก แต่ที่พอจะบอกได้คร่าวๆก็คือ ปีนี้เขาคาดว่ายอดขายของ Ducati เองจะเติบโตได้ถึง20%หรือขายได้ไม่ต่ำกว่า 400-500 คันเลยทีเดียว และในปี 2556 นี้ เขาก็มีแผนที่จะเปิดตัวเพิ่มอีก 4 สาขา ทั้งโซนพระราม 2 และถนนวิภาวดีรังสิตในเขตกรุงเทพ ควบคู่ไปกับหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยที่ผ่านมากลยุทธ์เด็ดทางการตลาดของ Ducati นั้น นอกจากเขาจะมีความมั่นใจในตัวแบรนด์ที่ขึ้นชื่อระดับโลก และการพัฒนาบริหารบุคลากรของบริษัทในประเทศไทยแล้ว ช่องทางที่จะทำให้รถบิ๊กไบค์ที่บ่งบอกถึงสไตล์ หรือตัวตนของกลุ่มลูกค้า ก็ยังเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ ดังนั้นที่ผ่านมาเขาจึงเลือกที่จะเปิดโชว์รูมในแต่ละสาขาตามจังหวัดใหญ่ๆในแต่ละภาค อาทิพัทยา อุดรธานี โคราช เชียงใหม่ และภูเก็ตเป็นต้น สำหรับงบประมาณด้านการตลาดในปีนี้ของ Ducati นั้นนะคะ คุณนัทก็บอกเราค่ะว่าอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านบาท โดยเขาจะเน้นเลือกทำแต่กิจกรรมต่างๆ ที่สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายและให้แต่ละคนพึงพอใจได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
เช่นเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีทริปที่เป็นฉลองครบรอบ 10 ปี นะครับเราก็เซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วยการที่เราเชิญ Troy Bayliss นะฮะ
โอ้โห
นักแข่งที่เป็นแชมเปี้ยน 3 สมัยของ World Superbike มานะก็แบบมาเซอร์ไพรส์ลูกค้าเลยแบบขี่ไปกับลูกค้า
โอ้โห
ลูกค้ายืนอยู่ก็ขี่มาแล้วก็แบบยกล้ออะไรให้ดูลูกค้าก็งงๆพอไปถึงที่งานตอนเย็นปุ๊บเราก็มีซีนที่เปิดตัวเขาแล้วก็มีโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยมาถ่ายรูปคู่กับเขามาขอลายเซ็นเซ็นหมวกเซ็นเสื้ออะไรต่างๆ
ฟังดูแล้วน่าตื่นเต้นแทนเหล่าดูคานิสต้าที่เป็นสิงห์นักบิดแล้วก็เป็นแฟนของแบรนด์นี้กันซะจริงๆเลยล่ะค่ะว่าแล้วเราก็ต้องมาฟังข้อความทิ้งท้ายจากผู้บริหารของแบรนด์Ducatiในประเทศไทยกันด้วยเลยดีกว่าว่าคู่แข่งทางธุรกิจจะมีความสำคัญต่อการวางแผนกลยุทธ์หรือการสร้างไม้เด็ดทางการตลาดให้กับแบรนด์นี้อย่างไรหรือไม่
ปัจจุบันผมยังคิดว่าทีมของเราเนี่ยได้สักประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ยังเหลืออีกตั้ง 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้มีการปรับปรุง หลังจากที่ถ้าถึง100เมื่อไหร่เนี่ยเราจะไปดูข้างนอกแล้วครับว่าใครที่ เป็นคู่แข่งกับเรา แต่ปัจจุบันเราก็ดูนะครับดูข้อมูล แต่ไม่ได้เอาตรงนั้นเนี่ยมาเป็น significant เรามองว่าตัวเราน่าจะปรับปรุงแล้วก็ทำให้ดีก่อนด้วยมาตรฐานของคนที่มาซื้อรถคันหนึ่งล้านกว่าบาทเนี่ยเขาต้องการอะไร
โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่นัทด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะ อยากจะมีไว้ในครอบครองสักคันเหลือเกิน แต่เป็นกังวลเหลือเกินว่าด้วยพละกำลังของเราจะไม่สามารถเอารถขึ้นได้ถ้าหากว่าเขาล้มลง
อ่ะนอกจากตัวน้ำหนักรถเนี่ยจะหนักแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ราคาก็ไม่ใช่เบาๆค่ะคุณ
เท่าไหร่คะต่อเอาเบาๆสุดเบาสุดอยู่ที่
อ่ะ อย่างรุ่น Monster ที่เขาบอกว่า
ค่ะ
Ducati Monster นะคะที่เป็นแบบประกอบในประเทศไทยเนี่ยสนนราคานะคะเบาๆก็คันละประมาณ 4-5 แสนบาท
อืมก็เบาๆนะคะถ้าหากว่าเราเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆของ
ค่ะ
Ducati เขาราคานี้ถือว่าเบาที่สุดแล้ว
เบามากอ่ะ
แต่ถ้าหากว่าไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นราคานี้ก็อาจจะสูงขึ้นมาหน่อยเพราะว่าอย่างยี่ห้อที่ในบ้านเรามีค่อนข้างเยอะอย่าง
ใช่
Kawasaki อย่างนี้นะคะก็ถือว่า ราคาไม่ได้สูงมากนักแล้วก็เป็นที่แพร่หลายค่อนข้างมาก Ducati นี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าสมรรถนะของเขาก็จะสูงตามด้วยเหมือนกัน
ใช่แต่ว่าจุดเด่นหลักๆหนึ่งเนี่ยนะคะที่ทางผู้บริหารแบรนด์Ducati
ค่ะ
เนี่ยเขาบอกว่า แบรนด์ของเขาเนี่ยคือหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ
แหมขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่แบบใช้แข่งในสนามแบบระดับโลกนะคะได้รางวัลหลายปีซ้อนเลยทีเดียวเขาก็เลยบอกว่าไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเน้นแล้วว่ารถเร็วแค่ไหนแรงแค่ไหนแต่อยากจะบอกว่าใครที่ขับขี่Ducatiเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ค่ะ
ค่ะ อ
เป็นืไง
ม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการบ่งบอกเลยนะแล้วมันคือการขายได้ด้วยนะ
ใช่ ใช่คุณต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกลยุทธ์การตลาดจากหลายๆแบรนด์เนี่ยหรือว่าแบรนด์ดังระดับโลกเนี่ยนะคะเขาจะเน้นในเรื่องของความแตกต่างหรือว่าความ high-end ถ้าคุณแบบคุณยิ่งมีกำลังซื้อเท่าไหร่ก็จะเป็นแบบว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่
กลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เฉพาะแต่ว่ามีกำลังซื้อมากเนี่ยเขายอมจ่ายเต็มที่แล้วคนที่เป็นลูกค้าของ
อืม
Ducati ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่ มีรถซุปเปอร์คาร์อย่าง Ferrari Lamborghini อะไรอยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะหันมาเล่นรถแบบนี้แทนการขับขี่ม้าแบบเป็น
ค่ะ อืม
hobby ของเขาด้วย
นี่ก็เป็นการตลาดของเขาแล้วเมื่อกี้เท่าที่ได้ฟังมาก็คือในปีนี้เขาจะมีงบประมาณในด้านการตลาดก็คืออยู่ที่ราวๆสัก20ล้านบาทแล้วส่วนใหญ่ก็จะเจาะไปที่กลุ่มเป้าหมายหลักๆของเขาคือการทำการตลาดของเขาไม่ได้ทำแบบกระจายกว้างเพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเขาคือเฉพาะเจาะจงอยู่แล้วว่าเป็นกลุ่มสิงห์นักบิดที่มีกำลังซื้อพอสมควร
อืม ใช่ อืม ใช่
นะคะแล้วก็นี่รูปลักษณ์
อืม
รูปทรงของเขาสวยงามมากจริงๆและที่สำคัญDucati เพิ่งจะเข้ามาเปิดโรงงานประกอบ เองนะคะในประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้เองใช่ไหมคะ
ใช่ประมาณปีถึง2ปีที่แล้ว
อืม
แล้วที่แปลกที่สุดก็คือตอนที่คุยกับคุณนัทที่เป็นทางผู้บริหารของแบรนด์ Ducati เขาบอกว่า
ค่ะ
ปีที่ยอดขายแบบว่าค่อยๆโตขึ้นน่ะเป็นปีที่น้ำท่วม
เอ๊ะ
แปลกไหมสวนกระแสเนาะ
เฮ้ยเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ปี44แล้วก็ต่อมาปี45อย่างปีที่แล้วเนี่ยค่ะยอดขายของ
ค่ะ
Ducati จะอยู่ที่ประมาณ383 คันถ้าจำไม่ผิดคุณนัทบอกเรามาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็ปีนี้นี่คาดว่า
อืม
400-500 คันได้แน่ๆเพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเราตอนนี้แบบกระเตื้องขึ้นนะยอดขายหรือว่าอะไรต่างๆที่ดิฉันได้แบบว่าไปทำข่าวมาเกี่ยวกับเรื่องของสภาอุดในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ขนาดใหญ่หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยก็มียอดเติบโตได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วย
นี่ก็เป็นการเติบโตของธุรกิจก็คือรถบิ๊กไบค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งDucatiที่เขาตั้งเป้าว่าปีนี้เนี่ยน่าจะมีการเติบโตแล้วก็จำหน่ายได้มากถึง
อืม
400-500 คันกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็คือต้องเป็นกลุ่มลูกค้านะคะที่มีกำลังเพียงพอกับการซื้อหาแล้วก็การซื้อหารถบิ๊กไบค์แบบนี้เขามีในเรื่องของกฎหมายภาษีที่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนนักเท่าไหร่ด้วยดิฉันขอพูดถึงนิดนึงก็แล้วกันนะคะเรื่องของข้อมูลการจ่ายภาษีของรถบิ๊กไบค์เนี่ยเป็นอัตราภาษีใหม่เมื่อปลายปี
อืม
2555 ก็คือปีที่แล้วนี่เองนะคะเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ที่มีปริมาตรความจุกระบอกสูบที่ไม่เกิน 500 ซีซีเนี่ยจะเก็บภาษีในอัตรา 3% 150 ไปจนถึง 500 ซีซีเนี่ยจะเก็บในอัตรา 5% 500 ไปจนถึง 1,000 ซีซีเก็บในอัตรา 10% แล้วก็ 1,000 ซีซีขึ้นไปก็จะเก็บในอัตรา 20% ด้วยกันนี่ก็เป็นอัตราภาษีของรถบิ๊กไบค์ที่ถ้าหากว่านำเข้ามาก็อาจจะต้องเสียสูงหน่อยเหมือนกันเพราะว่าเป็นรถที่แต่ว่าก็อย่างที่บอกไปว่าต้องเป็นกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อเท่านั้นนะที่จะซื้อพวกนี้ได้
อืม ใช่ เพราะว่าของแบบนี้จะเข้าข่ายว่าเป็นสินค้าออกแนวฟุ่มเฟือยนิดนึงเนาะ
<laughs> แต่ก็เป็นกิจกรรมที่ใครหลายๆคนโดยเฉพาะคุณผู้ชายหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบมากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ใครหลายคนอยากจะมีไว้ในครอบครองเหมือนกัน
อืม
เท่าที่ดิฉันได้ถามมาหลายๆคนเนี่ย
ใช่แล้วก็ช่วงนี้ต้องบอกว่า กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ Ducati เนี่ยไม่ใช่แบบว่าโอ้โหจะต้องเป็นวัยทำงานแบบกลางคนหรือว่า
ค่ะ
อายุสูงๆขึ้นไปนะคะจะบอกว่า 24 25 จนถึง 40 เนี่ยแหละคือ range หลักของกลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ Ducati ค่ะ
นี่แหละค่ะเรื่องราวนะคะของรถจักรยานบิ๊กไบค์นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเจาะไปที่รถบิ๊กไบค์ Ducati ที่เพิ่งจะมาตีตลาดในประเทศไทยได้ไม่นานด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการ Biz Connect แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ว่ายังเข้ามาชมรายการย้อนหลังได้นะคะผ่านทางเพจของ Biz Connect ใน Facebook นะคะเข้ามาดูได้ที่ Biz Connect Nation หรือว่าเข้าไปดูใน YouTube ได้ที่ Channel Nation Biz Connect ส่วนวันนี้ดิฉันและคุณทอยจอยลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ